คือเราก็อยู่ในยุคที่ดีไม่ชอบอะย้อนยุคมาอยู่นี่เฉยเลยเป็นมนุษย์ขนหิน <laughs> คือมันคือไงวะ
ไป เฮ้ยอะไรเอา fan art สุดเท่
เนี่ยแล้วแฟนอะ <laughs> เอง
โคตรเท่เลย
เองพยายามอยู่หลังพี่วะน้องอืมโอ้โห
ไปเล ย จุดหนึ่งพี่ด้วยความ
โอ้โห โอ้ยโอเคโอเคพี่มีเองอยู่ <laughs> ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ไปเลย
อืมบอกให้บอกให้เราเรียนผมเองเราเรียนผมเอง เราเรียนผมเองเราเรียนผมเองไอ้น้อง
เออไปไปไปเดี๋ยวพี่รอหลังนะพี่รอหลังนะ
อื
เอออุ้ยอุ้ย
ม กาย
<laughs>
กายตัวเฮ
เฮีย
ย
ได้แล้วได้แล้วมันอยู่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไป
เว้ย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 
เออเฮ้ยเฮ้ยสาวา
เฮ้ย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 มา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 
เฮ้ยเฮ้ย เออเออเอ้ยมาว่ะสาวา
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
เสือมาเว้ย ด
เอาไปีไปไปไป
มาแล้วโอ้โหแต่ละคนเดียวดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไรจะไร้ไม่ใช่ไรไม่ใช่ไร
เอ ย อย่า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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาอยู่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 
อย่าอย่าอย่าเฮ้ย มาอยู่มาอยู่
ไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮียเรียบร้อยตัวกูสลายเลย